เรื่องมหัศจรรย์ของชีวิต ชีวิตของเราทุกคนต้องการความสุขและไม่ต้องการความทุกข์ ทุกคนว่าจริงไหมคะ แต่สิ่งที่โลกจัดสรรให้กับทุกชีวิตคือ ทุกคนมีแต่ความทุกข์ตลอดเวลา หาความสุขได้ยากมาก ตลอดชีวิตมีแต่ความเดือดร้อน วุ่นวาย แทบจะหาความสุขไม่ได้เลย เรื่องที่ทุกคนกำลังสับสนคือ เราจะกำจัดหรือดับทุกข์ให้มันออกจากชีวิตได้ยังไง และเราจะหาความสุขได้จากที่ไหน เอามาใส่ให้ชีวิต สรุปก็คือ เราไม่รู้ว่าจะดับทุกข์ที่มันเข้ามาในชีวิตได้ยังไง และเราก็ไม่รู้ว่าจะไปหาความสุขจากที่ไหนให้ชีวิต เมื่อเราไม่รู้วิธีดับทุกข์ ไม่รู้วิธีสร้างความสุข ชีวิตเราจึงเต็มไปด้วยความทุกข์ และไร้ความสุข ตั้งแต่เกิดยันตาย จริงไหมคะ คนมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดมาพร้อมกับความทุกข์ ดำเนินชีวิตด้วยความทุกข์ตลอดชีวิต และตายไปทั้งที่ยังทุกข์ ตั้งแต่เกิดยันตาย เขายังหาความสุขไม่เจอเลยค่ะ ตกลงวิธีดับทุกข์มันมีจริงไหม และวิธีดำเนินชีวิตอย่างบรมสุขมันมีอยู่จริงไหม เพราะตลอดชีวิตที่ผ่านมา คนทั้งโลกยังไม่มีใครหาสองวิธีนี้เจอเลย คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะพูดถึงวิธีการดับทุกข์และดำเนินชีวิตแบบบรมสุข สำหรับใครที่อยากศึกษาหนังสือเล่มนี้ เรามีมาจำหน่ายในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่คุณค่ามากกว่าหลายเท่า และสำหรับใครต้องการอยากที่จะใช้ชีวิตแบบมีความสุข ใช้ชีวิตแบบมีสติ เรามีสถานปฏิบัติธรรม แบบนวัตกรรมครบวงจร ตามยุคดิจิทัลที่พร้อมพาคุณไปเจอกับความจริงในตัวคุณเอง สามารถติดต่อสั่งซื้อหนังสือ และสอบถามการเข้าหลักสูตรนวัตกรรมปฏิบัติธรรม ดูข้อมูลเพิ่มเติมและติดต่อที่เพจฉันฉัน และแอดไลน์ตามข้อมูลนี้ได้เลยค่ะ ต้องการฟังคลิปธรรมะนวัตกรรม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น กดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ ความลับสวรรค์ศิษย์ฉันฉัน สวัสดีค่ะ